สวัสดีครับ FC และ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาสรุป แนวทางรัฐบาลไทยนะครับของวันนี้นะครับผม ก็มีตัวเลขเปลี่ยนนิดหน่อยครับมีตัวเลขเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะดูตัวเลขกันก็คำเตือนเช่นเคยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ มาดูครับผม รัฐบาลไทยวันนี้นะครับ วันที่16เดือน6ปี65นะครับ เลขหลักนะครับเลขหลักและเลขกลุ่มนะครับผม ก็จะมี3 4 5 0 8 7นะครับ เด่นบนนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนก็จะมี5กับ7คลิปที่แล้วผมให้8นะครับ7ขอเป็น7นะครับผม7 7เล่นได้นะครับผม7จับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้ จับคู่ก็จะได้90 70 50 75 78 79แล้วนี่เป็นน่าจะเป็น79นะครับอาจเขียนผิดเอาเป็น79 97นะครับยังไงต้องกลับอยู่ดีนะครับผม กันนะครับกัน64กับ74นะครับ ส่วนล่างนะครับล่างก็จะมี เด่นเลขเด่นนะครับ3 2นะครับผม3กับ2นะครับ จับคู่ ก็จะได้30 31 36 20 25 26นะครับผม3ตัวนะครับ3คู่ก็จะจับคู่ได้8 7 5 8 6 5แล้วก็713 874นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวที่เน้นๆนะครับที่เน้นๆจับคู่นะครับ บน นะครับบนก็จะเป็น90 70 75แล้วก็78นะครับผม นอกนั้นก็คือเลข รองแล้วก็เลขกันนะครับผม ส่วน ล่างนะครับส่วนล่างนะครับคือ30 31 36 20นะครับ ที่เน้นๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ8กับ7นะครับ8กับ7สำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวก็มี875แล้วก็865นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งอยากจะให้ FC ติดไว้นะครับคือ192นะครับ192อันนี้ไม่ใช่เลขอยู่ในสูตรนะครับ ไม่ใช่เลขอยู่ในสูตรแต่เป็นเลข ดังมาหลายที่นะครับเลขตัวนี้ก็ดังมาหลายที่นะครับผม ก็ลองดูนะครับ ส่วนเลขที่จะมีตัวเลขที่แนะนำอีกตัวนะครับผม อีก2ชุดนะครับ คือ เลขที่แอดได้ไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่วัดหงส์นะครับผมที่วัดหงส์บุรีรัมย์นะครับ เพิ่งกลับเมื่อวานนะครับเพิ่งกลับเมื่อวานนี้ก็ ไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็จะได้903นะครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ903ผมขอได้903นะครับ แล้วก็แฟนผม ขอได้902นะครับ ซึ่งแฟนผมขอก่อนนะครับผมแล้วผมอธิษฐานว่าถ้า มาด้วยกันก็ขอให้เลขได้เลขเดียวกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ903ครั้งแรกก็คือเลข9นะครับจับได้เหมือนกันนะครับครั้งที่2ก็ได้เลข0เหมือนกันนะครับผม ครั้งที่3ต่างกันแค่ แต้มเดียวนะครับคือ2กับ3นะครับต่างกันแค่นี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับก็ติดไม้ติดมือไว้นะครับ903 902นะครับผม หามิโศกมีลาบนะครับหามิโศกวาสนา ก็จะได้ไปหาเพิ่นอีก ถ้าออกมานี่ แอดก็ต้องได้ไปแล้วครับแอดก็ต้องไปหาเพิ่นอีกครับน่าจะไปหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาให้มาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็มาซึ่งตรงกับเลขสูตรพอดีนะครับ903นี่03นะครับ02นะครับผม แต่990นะครับ90ตรงกับเลขสูตรพอดีนะครับ30 20นะครับ ก็ ลองดูนะครับผม ส่วนเลข ที่ไม่น่าลงทุนนะครับเลขที่ว่าน่าลงทุนนะครับเด้อ งวดที่17ก็มีประมาณนี้แหละครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อผมอาจจะไม่ได้อ่านเนาะครับไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วผมก็อ่านไปแล้วผมก็ลงไปแล้วงวดนี้มา เตือน การเตือนนะครับ วันนี้เป็นวันโชคดีนะครับก็เตือนดูแต่ถ้า ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบตามที่แอดจับให้ก็ให้จับในตารางเอานะครับผมเผื่อ วันนี้อาจจะมานะครับ เลขในตาราง ต้องงวดที่แล้วพลาดนะครับงวดนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับผม ส่วน โตกันนะครับ6474นี่ก็ การไว้นะครับการติดมือติดไม้ไว้นะครับผมติดไม้ติดมือไว้ เพื่อ หลุดมานะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อทุกคนขอให้ทุกคน มีความสุขกับการเสี่ยงโชคนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม ก็ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณนะครับใส่วิจารณญาณให้ดีนะครับถ้ามักถ้าชอบต้องค่อยจัดต้องค่อยไปเสี่ยงนะครับต้องค่อยไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับผม ขอย้ำมันนึงนะครับเลข903กับ902อย่าถิ่มนะครับเด้ออย่าถิ่มอย่าถิ่ม ขอให้ ติดไม้ติดมือไว้นะครับเนาะ903 902นะครับนี่ครับ ก่อนจากกันนะครับก่อนจากกันเหมือนนี้ก็ อย่าลืมครับ ซอยสนับสนุนช่อง บ้านลัคกี้2565นี่เด้อครับเด้อ ช่องน้องมานะครับเนาะจะได้ ต่อไปภายภาคหน้าจะหาเด็ดตัวเด็ดๆดีๆนะครับ เลขตัวเด็ดๆดีๆมาฝากสูตรดีๆสูตรเจ๋งๆนะครับ มาฝาก FC นะครับเนาะ ขอให้เขามาเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ ตามทันคลิปใหม่ๆที่แอดโหลดขึ้นมานะครับผมก็อย่าลืมนะครับก็ขอฝากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับผมโชคดีโชคดี โชคโชคหมานหมานน้ำกันเนาะครับเนาะ ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ